สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน FC ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ FC หมอลำเพชรลำเพลิน FC หมอลำเสียงสะอ้อนนะคะ พี่น้อง มาเจอกับพี่น้อง FC ยายตุ้มทุกๆคนหนึ่งคลิปหนึ่งวันนะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายๆเย็นๆแล้วนะพี่น้องประมาณ 4-5 โมงแลงค่ะพี่น้อง <laughs> มานั่งเบิ่งหลานเล่นน้ำอีกก็เลยมีเวลาเฮ็ดคลิปนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ โอ้ย เป็นจังใดพี่น้องเมื่อคืนนี้หมอลำกะม่วนนะคะ พี่น้องคนเบิ่งกันหลายเนาะพี่น้องเนาะ เล่นอยู่กุมภวาปี แต่ยายตุ้มกะขึ้นหัวข้อคลิปมื้อนี้ว่า เกิดหยังขึ้นอีกเนาะกับหมอลำเพชรลำเพลินพี่น้องเอ้ยนะคะ มีแต่เรื่องแต่ราวเนาะพี่น้องเนาะเรื่องม่วนกะม่วนเรื่องเหตุการณ์บ่น่าสิเกิดมันก็เกิดเนาะพี่น้องเนาะได้ข่าวน้องน้ำหวานทิยาพรเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยยายตุ้มก็ใจหายเนาะ น้องเพิ่งได้รับข่าวว่าจะเข้ามากลับเข้ามาขึ้นเพชรลำเพลินอีกรอบที่สองหลังจากที่น้องลงไปปีที่แล้วนะคะ พี่น้องน้องไปอยู่รถแห่แล้วก็น้องกะกลับมาจะมาขึ้นเพชรลำเพลินอีกก็มีเนาะพี่น้องเนาะมีเรื่องมีราวเนาะอุบัติเหตุขาหักว่าซั่นโอ้ย คือเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะยายตุ้มก็เลยหลับตาคิดย้อนหลังไปนะคะ ก็มีบางเรื่องบางราวที่พอรู้มานะคะว่า มันเกี่ยวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะพี่น้องสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่ไม่รู้จะมีใครเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับทัศนคติประจำตัวของแต่ละคนเนาะพี่น้องเนาะยายตุ้มนี่อยู่กับวิทยาศาสตร์ งานที่ทำก็เป็นงานเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ แต่เรื่องไสยศาสตร์ เรื่องตามองบ่เห็น เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอย่างแบบนี้ยายตุ้มก็บ่ได้ลบหลู่ได้พี่น้อง มีไผแนะนำอย่างยายตุ้มเฮ็ดเบิดถามว่าเชื่อหรือบ่เชื่อก็บ่รู้แต่ยายตุ้มก็เฮ็ดนะคะเฮ็ดให้คนรอบข้างสบายใจ แล้วก็ทำให้เราสบายใจไปด้วย คนรอบข้างสบายใจแล้วเราก็สบายใจเนาะพี่น้องเนาะเฮาบ่เห็นเด้ตาเฮามองบ่เห็นนะคะ พี่น้องแต่ก็บ่ได้งมงายได้บ่ได้แม่นว่าแล่นมีหยังก็แล่นไปหาทางไสยศาสตร์ มีหยังก็แล่นไปหาทางไสยศาสตร์ก็บ่แม่นนะคะ สิ่งใดควรเฮ็ดก็เฮ็ดนะคะ สิ่งใดควรทำก็ทำนะคะ พี่น้อง อันนี้ยายตุ้มเชื่อนะคะ พี่น้องเนาะเพราะว่ายายตุ้มหลับตาลำดับเหตุการณ์ตลอดมาตั้งแต่มี ผู้เพิ่นมาทักมาทาย ผู้เพิ่นมาส่งมาหยังแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มาเฮ็ดให้ยายตุ้มได้รับรู้ที่ผ่านมานะว่า มันมีเรื่องราวต่างๆนะคะ ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะคะ เพิ่นมาต้องเพิ่นมาซูนแล้วเพิ่นก็มาบอกนะคะว่า ต้องเฮ็ดแบบนั้นเด้อ ต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อแบบนี้นะคะ แล้วสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะ สิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น หรือว่าจะมนุษย์หรือว่าคนด้วยกันเนี่ยแหละค่ะพี่น้อง ถ้าเรารับปากใครไว้แล้ว ต้องทำตามสิ่งที่เรารับปากไว้ เฮาเฮ็ดหยังให้เฮาให้คำมั่นสัญญากับไผ เฮาก็ต้องเฮ็ดตาม เฮ็ดบ่ได้เฮาก็ต้องบอก เฮาก็ต้องขอว่า เออ ยังเฮ็ดบ่ได้เด้อ เออ มันเป็นจังซั่นเด้อ มันเป็นจังซี่เด้อ ข้อยยังเฮ็ดบ่ได้ ลูกยังเฮ็ดบ่ได้ ย้อนหยัง ก็บอกกันนะคะ เหมือนเราคบกันนี่แหละครับพี่น้อง เหมือนเพื่อนกันนี่แหละคบกันนะคะ หรือทุกๆอาชีพทุกๆองค์กรนะคะพี่น้อง ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญนะ ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ซื่อสัตย์ต่อคนรอบข้าง ซื่อสัตย์ต่อสิ่งที่เรามองไม่เห็น เนาะพี่น้องเนาะค่ะ เฮารับปากอย่างไว้แล้วเฮาต้องเฮ็ดนะพี่น้อง นึกได้ก็ทำ นึกไม่ได้ คนรอบข้างต้องสะกิด ต้องบอกนะคะพี่น้อง บอกแล้วถ้าเพิ่นบ่เฮ็ดก็อีกเรื่องนึงเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้ยายตุ้มเชื่อนะคะ เชื่อว่ามีนะคะพี่น้อง สิ่งที่เรามองไม่เห็นไม่ใช่ว่าจะไม่มีนะคะ ยายตุ้มก็เคยเว้าในคลิปก่อนๆมาแล้วนะคะ เคยเจอ เหตุการณ์ บางเหตุการณ์ที่มันทำให้เรา คิดว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้บ่ หึ คือซึ่งมันหาคำตอบไม่ได้นะคะ แต่มันเป็นไปแล้ว ซึ่งเราก็ เนาะ ค่ะ เฮาก็เคยเจอ บ่แม่นบ่เคยเจอเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำเพชรลำเพลินเล่นเมื่อคืนนี้ก็เล่นม่วน คนก็เบิ่งหลายเพราะเป็นงานเจ้าภาพเนาะพี่น้อง แล้วบัดนี้หยุดอีกตั้งบัก 5 มื้อพอได้พี่น้อง พอเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเด้อ พอเฮ็ดหยังได้ก็เฮ็ดนะคะ เล่นอีกเทื่อนึงปู๊นได้พี่น้องวันที่ 22 บ่นะคะ เล่นอยู่อำนาจเจริญเนาะพี่น้องเนาะค่ะ หยุดยาวอีกแล้ว หยุด 5 วันนะคะพี่น้อง เอา ได้ซักเสื้อซักผ้า ได้พักได้ผ่อนเนาะ <laughs> ลูกสาวมาเอาคีย์การ์ดค่ะเมื่อกี้นี่พากันอาบน้ำแล้วแล้วค่ะ เว้าอีกจัก 2-3 นาทีก็สิได้ลาลงนะคะ พี่น้องเนาะค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ยายตุ้มกะมาเว้าคล้ายๆกับว่า เฮาก็บ่ก้าวก่ายดอกเนาะ ว่าเพิ่นผู้บริหารวงก็ได้ เอ้า ถ้าเพิ่นเห็นความสำคัญ เดี๋ยวเพิ่นก็สิเฮ็ด สิทำดอกเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเพิ่นบ่เห็นความสำคัญ เพิ่นว่า เออ เรื่องบ่เกี่ยวกัน มันเกี่ยวกับอันสิ่งที่สิเกิดขึ้นอยู่แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นนะคะพี่น้อง บ่ก้าวก่ายเด้อ อันนี้มันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของยายตุ้มนะคะพี่น้องเนาะ ของยายตุ้มเท่าที่ประสบพบมานะคะ ถึงจังใดก็เป็น FC ค่ะ เป็น FC ที่เฝ้าดูการแสดง สนับสนุนการแสดง สนับสนุนศิลปินเท่าที่สนับสนุนได้นะพี่น้องเนาะค่ะ ก็บ่ก้าวก่ายนะคะ อันนี้มันเป็นแค่ความคิดเห็นของยายตุ้มเท่านั้นเองนะคะพี่น้องเนาะ แต่ FC หลายๆ คนก็สิเชื่อกับยายตุ้มอยู่นะคะ ส่วนบางคนบ่เชื่อเลยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะค่ะ ก็แล้วแต่มันทัศนคติส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตเฮากะจอบเบิ่งไปนี่แหละค่ะพี่น้องเนาะค่ะ แต่อย่างใดก็บ่ปะบ่ถิ่มเพชรลำเพลินดอกนะคะพี่น้องเนาะ บ่ปะบ่ถิ่มค่ะ พอได้ติดตามกันมา ดูแลกันมา สนับสนุนกันมานะคะ สิ่งต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคต หรือที่มันผ่านมาแล้ว ก็ให้มันผ่านไปนะคะ เหลือไว้แต่ความทรงจำที่ดีนะคะ ช่วงนี้ก็ดราม่านะคะ ดราม่าศิลปินฝั่งซ้าย เอ้า ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง ติดตามกันไปในแต่ละช่องนะพี่น้อง ใผคิดเห็นจังใดกะอยู่ในใจเฮานี่แหละ ยายตุ้มก็ได้นะคะพี่น้องค่ะ ก็บ่แสดงออก บ่กล้าแสดงออกปานใดดอกค่ะ กะน้องไปดีก็ดีใจด้วยนะคะ น้องไปอยู่ในที่ที่ดี ที่ที่พร้อม ที่ที่มีคนสนับสนุน กะดีใจนำน้องนะคะพี่น้องเนาะ แต่กะเสียดายอยู่ค่ะ ยายตุ้มกะเสียดายอยู่นะคะ กะฮักแพงน้องได้ น้องมาขึ้นเพชรลำเพลินสี่ห้าเทื่อก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ กะฮักกะหอมน้องอยู่ค่ะ เพราะว่ายายตุ้มก็คิดว่าหลังเมษากะคือสิได้ข่าวดีว่าน้องอาจจะได้มารับเชิญบ่อยๆ หรือว่าได้มาขึ้นหรือบ่ได้มาขึ้น แต่ว่าก็ยังมีความหวังว่าน้องจะได้มารับเชิญเป็นครั้งครั้ง หรืออาจจะบ่อยๆ เพราะว่ามันหมดตารางคิวงานน้องแล้วในเดือนเมษากะ หลังจากนั้นพฤษภาอีหยังกะ จัดคิว จัดคิว จัดคิวกันไว้เนาะ ถ้าสิให้น้องมาโชว์ มารับเชิญอย่างแบบนี้ก็ได้ แต่กะ เอ้า น้องกะไปเซ็นสัญญากับอีกค่ายหนึ่งแล้ว ก็ให้น้องไปดีนะคะพี่น้องเนาะ ให้น้องโชคดี ให้น้องหมานๆ ปังๆ เด้อนะคะ ปูใต้ขอบดงค่ะพี่น้อง ย่าสุภาพ เจ้าของวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเคยเว้าไว้แล้วนะคะ ปูไต่ขอบดง สักวันหนึ่งถ้ามีบุญวาสนาต่อกันกะได้กลับมาหากันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ยายตุ้มกะ มาเว้ามาจากับพี่น้อง FC เพียงเท่านี้แหละ ยายตุ้มกะเป็นห่วงเป็นใยหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ ในสไตล์ของยายตุ้ม ในทัศนคติของยายตุ้มนะคะ ก็อยากให้เพิ่นเฮ็ดในสิ่งที่ตามองบ่เห็น อยากให้เพิ่นไปเบิ่ง ไป เขาเอิ้นหยังหือ ไปส่องเบิ่งเนาะ ทางที่เพิ่นส่องเห็นว่ามันเกิดจากหยัง มันคือมีแต่เรื่องแต่ราว บ่จบบ่สิ้นจักเทื่อนะคะ เดี๋ยวแขนหัก เดี๋ยวขาหัก เดี๋ยวรถชน เดี๋ยวรถตำ เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่อยู่ พอปานนั้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่หวิดบ่ส่วงจักเทื่อ แบบนี้ยายตุ้มก็เลยมาเว้าว่า เออ มันเกิดจากหยังนะพี่น้อง แต่ถ้าเพิ่นเห็นความสำคัญเพิ่นก็เฮ็ดเนาะ ถ้าเพิ่นบ่เห็นก็แล้วแต่เด้อ อันนี้เด้อ ยายตุ้มก็บ่ก้าวล่วงนะคะพี่น้องเนาะค่ะ แค่มาแสดงความคิดเห็นในฐานะ FC ผู้หนึ่งเท่านั้นค่ะ ก็ด้วยความปรารถนาดีหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ก็สิได้จากลากันเพียงเท่านี้ อีก 5 มื้อจั่งสิได้เจอกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ถ้าคิดฮอดยายตุ้มก็ติดตามเด้อ คลิปยายตุ้มไปเที่ยว ยายตุ้มก็อาจสิลงมื้อละคลิปสองคลิปสั้นๆ นะคะพี่น้อง พาลูกพาหลาน หลานลูกแม่พาไปเนาะค่ะ ไปนำลูกนำหลานเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มื้อนี้ก็นอนอยู่กรุงเทพฯ อีกคืนนึงค่ะ มื้ออื่นก็บินลงภูเก็ตแล้วนะคะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับในวันนี้ก็เจอกันเพียงเท่านี้เด้อ ก่อนจากกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ขออวยพรให้ FC ยายตุ้มทุกๆ คนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จนนะคะ โชคดีตลอดปี 2567 นะคะ แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาชีวิตไปในสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันให้ได้นะคะพี่น้องนะคะ เข้มแข็งอดทนนะคะ ฝ่าฟันไปค่ะพี่น้อง เกิดมาแล้วต้องสู้ค่ะ คนเฮาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ มีปัญหาหยังกับเว้าจากัน พูดคุยกัน แล้วมันก็สิเข้าใจกันเนาะพี่น้องเนาะค่ะ คิดดี พูดดี ทำดี คติท้ายคลิปก็จากกันเพียงแค่นี้นะคะพี่น้อง